จับชาย
เออเอาไป ไป ไอ้กล่องข้าวน่ะมันหนักนิดนึงไอ้มันเป็นไอ้แก้วอะเนาะ สวยงาม สะอาดสะอ้านมาก ฝนมันตกอะ แล้วอากาศมันชื้นใช่ไหม มันหอมดินอะ <laughs> หอมดิน แอปเปิ้ล จ้ะทุกคนเราจะตำป่น <laughs> ตำป่นปลานิลจ้ะเอาปลานิลไปทอดเนาะก็แกะเรียบร้อยจ้ะ คั่วหอมเทียหอมหัวหอมกระเทียมพริกสด โขลกจ้ะ อยากกินกับแบบเหมือนน้ำพริกปลาทูอ่ะทุกคนแต่ว่าเราก็ไม่มีปลาทูเนาะ เออ มันก็ไม่ได้ไปร้านไทยเลยแหละว่างั้น <laughs> ก็ ซื้อปลานิลมาจากร้านแขกจ้ะ ก็ช่วยได้เอาไปทอดก็เหมือนตำป่นปลาทูอ่ะเออคิดง่ายๆ ปลามัคเครล ปลาสบะก็หาไม่มีจ้ะปลาสบะแช่แข็งอ่ะ อันนั้นก็จะเหมือนปลาทูเลยก็เป็นปลาทูเลยอ่ะ ไม่มีจ้ะ เขา น่าจะไม่ได้สั่งมา ประมาณนี้เดี๋ยว ทัพพีก็ได้ หนึ่งตัวตัวเล็กๆจ้ะ ทอดกรอบๆ โอเคประมาณนี้จ้ะ เดี๋ยวใส่ปลาร้านิดนึง น้ำปลาหน่อย น้ำมะนาว ต้นหอมผักชีใส่ลงไป ซิมเบิงแน่ โอ้ยตก <laughs> เอาอะไรเพิ่มไหม ทุกคนมันไม่เปรี้ยวเลยอ่ะ เดี๋ยวขอมะนาวนิดนึงค่ะ ขอเปรี้ยวๆอีกแน่ใส่มะนาวเหลืองเลย เป็นน้ำปลาอีกนิดน้อยจ้ะ ผักนี่จะใส่ให้หมดเลย ใส่ถ้วยจ้ะ ได้แล้ว ดู น่ากินมาก แบบนี้แมทธิวไม่ชอบแต่ว่าอเล็กชอบ แมทธิวก็จะชอบอีกแบบหนึ่งก็คือแบบเอาไปต้มใส่ปลาร้าแล้วก็เอามาโขลกอ่ะ จะทำเป็นป่นปลานิลแบบต้มมาจ้ะแมทธิวเขาจะชอบเนาะส่วนแบบนี้คืออเล็กก็ชอบแม่ชอบทั้งสองเลยจ้ะกินได้ทั้งสองเลย อร่อยมากทุกคน ป่นปลานิลทอดจ้ะ โอเคจ้ะทุกคนหลังจากที่เราตำป่นปลานิลไปแล้วเราก็ มาลงครัวฝรั่งวันนี้กินอาหารฝรั่งของหนุ่มๆเนาะก็เป็นพาสต้าไก่เนาะวันนี้เนาะก็มีอันนี้เป็นสะโพกไก่จ้ะหั่นบางนิดนึงเนาะแล้วก็หมักเกลือกับพริกไทยจ้ะ ก็ครีมสำหรับทำอาหารพริกไทยดำเกลือน้ำมันสำหรับผัดชีส ผักชีฝรั่งหัวหอมใช้หัวหอมม่วงก็ได้นะกระเทียมมีเนยนิดนึงวันนี้ขอใส่เป็น <laughs> พริกหวานหน่อยนะแต่ว่าแมทธิวไม่ชอบอะแล้วแม่จะบอกว่าเพราะว่าพ่อกับอเล็กเขาชอบกินไงแต่แมทธิวไม่ชอบเดี๋ยวก็จะเขี่ยให้แมทธิวออกเนาะก็คือแบ่งปันกันเนาะทุกคนก็มีพาสต้าเนาะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปลงมือทำกันจ้ะโอเคจ้ะเดี๋ยวก็จะใส่น้ำมันผัดเดี๋ยวเราผัดไก่ก่อนนะน้ำมันนิดนึงจ้ะ เราก็จะ ใส่เนยนิดนึง ทั้งกินทั้งห่อเนาะทุกคนก็จะเยอะหน่อย โอเคได้แบบนี้เดี๋ยวเราพักไว้ก่อนนะจ๊ะ ติดกระทะเพราะว่าเปลี่ยนกระทะตะกี้ เปลี่ยนกระทะเพราะว่า กระทะนั้นมันจะเล็กกว่ากระทะนี้อะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวพักไว้ก่อนจ้า น้ำมันนิดหน่อยจ้า แล้วก็เป็นเนยอะเดี๋ยวผัด หัวหอมจ้ะ เกลือกับน้ำมันนะจ๊ะต้มพาสต้า กระเทียมจ้ะ ผัดไปก่อนจ้ะ ตอนนี้โคโลมาก <laughs> ใส่ครีมสำหรับทำอาหารลงไปจ้าเหลือไว้นิดนึงตบท้าย ปรุงรสแค่เกลือกับพริกไทยจ้ะสองอย่าง พริกไทยดำ
Va?
ไม่เปิดไอ้นี่หรือเปล่า เปิดไอ้
Post.
โพสต์อยู่
Jag vet inte.
แมทธิวมาพอดีจ้ะเดี๋ยวให้แมทธิวชิมซอส ไว้ก่อนเดี๋ยวรอพาสต้าจ้ะ ใส่ไก่ลงไปจ้ะ โอ้ยคันตา เวลาฝนตกก็จะเป็นลมพิษนิดนึง รอพาสต้าจ้ะ โอเค โอเค พาสต้าเราก็ได้แล้วนะฮะทุกคน ตักใส่โลด ชีฝรั่ง ใส่ลงไป ชีสใส่ลงไป ใครจะใส่ชีสแบบไหนก็ได้เนาะตามสะดวกเลย ครีมที่เหลือใส่ลงไป อย่างไร ขอคนอีกนิดนึงก่อนจ้ะ ร้อยจ้าพาสต้าไก่จ้าทุกคน เดี๋ยวไปตักแบ่งกันเลย
ทุกคนแม่ทำ
แม่คิดว่าแมทธิวจะชอบครับ
เมนูใหม่ๆ
แต่ถ้าแมทธิวไม่กินไอ้พาสต้าไอ้ใน
ปาปริก้า
ปาปริก้าเดี๋ยวแมทธิวเขี่ยออกมานะ
ไม่เป็นไร อืม
เพราะว่าพ่อกับอเล็กเขากินอยู่
อืม
เยอะไหม
เอาแค่นี้ครับ
เอาแค่นี้
ครับ เอามันหอม
หอมเนาะ อันนี้แม่กินได้แต่ว่าแม่ก็ไม่กินอยู่ดี
ชิมได้
อันนี้ของอเล็กจ้า
ชิมได้
ชิมได้ เดี๋ยวปาปริก้าเอาให้แม่
อืม
ให้อเล็ก เอาให้เล็กอีกหนึ่งห่อจ้ะ
แค่อ้วน <coughs>
พ่อก็จะได้2ห่อแล้วก็พ่อก็จะได้กินด้วย
ได้กิน แค่นี้
มื้อค่ำจ้าตามที่เห็นเนี่ยพาสต้าไก่เนาะ อันนี้ของอเล็กจ้า อันนี้เดี๋ยวให้พ่อมาจัดการเองจ้ะไม่มีกล่องข้าวเนาะไม่รู้กล่องข้าวแกเอาไปไว้ไหนอะ นั่นแหละแล้วก็ ส่วนทางนี้เป็นตำป่นปลานิ้นจ้ากับมีผักเนาะมีผักชีลาวกับผัก โรมันสลัดจ้ะทุกคนจ้านั่นล่ะไปกินข้าวแลงกันจ้า โอเคจ้าทุกคน ไป กินข้าวแลงกัน จ้าทุกคนกินข้าวแลงกันเนาะกับแมทธิวสองคนจากมานี่
ครับ
นั่นล่ะ Varsågod smaka. Får se att det smakar gott. ไม่ต้องคนครับกินเลย
มันให้มันฮ้อน
ร้อนเนาะ อยากรู้ว่ามันรสชาติยังไงจริงๆมันเป็นไก่เรากินได้แต่ว่าเราไม่อยากกินไงทุกคน
อืม
โอเคไหม
อืม
เอาปาปริก้าให้แม่เลย เดี๋ยวแมทธิวก็จะเขี่ยออกไง
ยังไม่ได้ก่อน
มันก็อร่อยใช้ได้นะทุกคน อร่อยใช้ได้เนาะ ไม่เอา
อืม
เคยเป็นข้าวกล้องจ้ะ ขออนุญาตใช้มือนะ
อืม
โรมันสลัด บางครั้งมันจะขมอะทุกคนเราไม่ค่อยชอบอะ แต่อันนี้ไม่ขมเขียบกินได้ โรมันสลัด แม่ตำปนอันนี้ แบบนี้แมทธิวไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อืม อืม
แล้วก็ผักชีลาวจ้ะ ลืมแบ่งปน บ่เป็นหยังดอก
บ่เป็นหยังดอก อืม อร่อยจริง ครั้งแรกที่แม่ทำ
ครั้งแรกที่แม่ทำแบบนี้อร่อย แม่ว่าแม่ใส่ ผักด้วยมันจะแบบว่ามีสีสันนิดนึงไง
อืม อะไรที่มี พาสต้ากับครีมมันที่ก็กิน
แมทธิวชอบ
พาสต้าเนื้อพาสต้าคาโบนาร่า
แมทธิวเขาเป็นคนชอบพาสต้าแบบ creamy อ่ะ
อืม พาสต้าเนื้อซอส
เหมือนพ่อชอบ
อเล็กไม่ชอบ
พวกพาสต้าแบบนี้คือ แม่ชอบเป็นซีฟู้ด อย่างเดียว
นี่ก็อร่อย
แก้วผักจ้ะ สลัดกินได้
บ่เริ่มเลย
ถ้าไม่อิ่มไปตักเอาอีก
คิดว่าจะอิ่ม
จะเล่าเรื่องนี้ให้ฟังทุกคน เรื่องประเพณีของ คนฝรั่ง ตอนเราอยู่ประเทศ นอร์เวย์เราก็ย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดนนะคนฝรั่งอะ เวลาเขามีปาร์ตี้นะ ก็คือถ้าสมมติว่า เขามีปาร์ตี้เนี่ยเขาเชิญเราใช่ไหมเชิญแมทธิวเชิญเพื่อนใช่ไหม เขาเชิญไป ถ้าเขาไม่ได้ระบุว่า เขามีอาหารหรืออะไรอย่างเงี้ยก็คือเราต้องกินข้าวไปก่อนบางทีนะไปปาร์ตี้ที่บ้านเพื่อนเนาะ บางทีเราต้องกินข้าวไปก่อนเนาะแมทเนาะเพราะว่าถ้าไปเนี่ยก็คือเราต้อง ซื้อเครื่องดื่มไปด้วย ต้องหิ้วไวน์หิ้วเบียร์หิ้วอะไรที่เราดื่มน่ะเอาไปด้วยนี่คือประเพณีเขานะทุกคน ถ้าไปร้านอาหารแม้แต่ญาติพี่น้องพ่อแม่นะถ้าไปร้านอาหารถ้ามีปาร์ตี้แล้วเขาเชิญแล้วไปร้านอาหารนะทุกคนถ้าเขาไม่ได้ระบุว่า เจ้าภาพเป็นคนจ่ายเนี่ย เรากินอะไรเราต้องจ่ายอันนั้นเนาะเหมือนที่แมทธิวเขามีปาร์ตี้กับทีมฟุตบอลเมื่อไม่นานเนี้ยใครที่ได้ดูคลิปว่าแมทธิวไปปาร์ตี้เนาะ เขาบอกว่าเขามีปาร์ตี้ ไปร่วมสังสรรค์เพื่อได้ขึ้นเป็นดิวิชั่น4ฟุตบอลนะจากดิวิชั่น5เป็นดิวิชั่น4ใช่ไหม แล้วเขาไปกินร้านอาหารใช่ไหมก็ไปด้วยกันอย่างเงี้ย แมทธิวแต่ว่าแมทธิวเขาเป็นคนเขากินแต่วันนั้นเขาเป็นบุฟเฟ่เนาะ ก็ เป็นบุฟเฟ่ เราต้องจ่ายเองนะทุกคนเนาะแมทธิวเนาะมันเป็นประเพณีเขาไม่ สำหรับไทยเราอ่ะมันอาจจะเป็นเรื่องแปลกนะแต่ว่าฝรั่งน่ะเขาไม่ใช่เรื่องแปลกนะทุกคนก็คือเราชอบนะเราชอบเรารู้สึกว่า ถ้าสมมติมันไม่ใช่บุฟเฟ่หรือเราไปกินที่แบบว่าสั่งหนึ่งจานอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถควบคุมการกินของเราได้อะไรอย่างเงี้ยหมายถึงเราอยากกินอันนี้นะหรือว่าเราสั่งอะไรก็ได้เพราะว่าเราเป็นคนจ่ายอะไรอย่างเงี้ยชอบไหมแมทธิวชอบแบบนี้ไหม ก็ชอบเนาะแต่บางทีเขาก็ให้เราฟรีเนาะ
อืม
บางทีเขาก็ให้เราฟรีนี่คือการมีปาร์ตี้ของคนนอร์เวย์ของคนสวีเดนที่เรามีประสบการณ์นะไม่ใช่พูดมั่วอะไรนะทุกคนเหมือนเราไปปาร์ตี้งานวันเกิดของฝรั่งเป็นฝรั่งอ่ะ เราต้องหิ้วเครื่องดื่มไปดื่มด้วยนะเป็นไวน์เป็นอะไรที่เราดื่มเป็นโค้กเป็นเป๊ปซี่เป็นเครื่องน้ำโซดาอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็คือแบบพอเราไปเราก็หิ้วไปด้วยนะแต่ถ้าเราไปงาน เพราะว่าในงานน่ะบางทีอ่ะเขาจะมีแค่ขนมขบเคี้ยวให้เรานะทุกคนเขาอาจจะมีเครื่องดื่มให้เราบ้างนิดหน่อยแต่ว่าไม่ได้เต็มที่นะทุกคนเราต้องเอาไปด้วยนะทุกคนมันไม่ใช่ แบบว่าเราชอบแบบนี้มากกว่านั่นแหละทุกคนจ๋าก็ถ้าสมมติถ้าเป็นงานปาร์ตี้คนไทยที่แบบว่ามีสามีฝรั่งใช่ไหมอย่างงานปาร์ตี้เราเคยจัดใช่ไหม เราจะบอกเลยเราเชิญแขก10คน เราจะบอกเลยอาหารเรามีอะไรบ้างต้มยำทำแกง มีของหวานอะไรอย่างนี้เนาะมีเค้กอะไรอย่างเงี้ยเครื่องดื่มแม่จะถามแมทธิวว่าแมทธิวจะมางานปาร์ตี้แม่
อืม
แมทธิวดื่มอะไร
อืม
แมทธิวก็บอกว่าแมทธิวจะดื่มโซดาอะไรอย่างเงี้ยแม่ก็จะไปหาซื้อโซดามาอย่างเงี้ยถ้าเป็นปาร์ตี้ของเมียฝรั่งอะนะทุกคนนั่นแหละ นั่นแหละก็ไม่ใช่เรื่องแปลกเล่าสู่กันฟังนะทุกคนจ๋าที่คิดได้เพราะอะไรเพราะว่าแมทธิวเขาไปงานปาร์ตี้ฉลองที่ ทีมฟุตบอลได้ขึ้นดิวิชั่น4แล้วทีนี้แมทธิวเขาเป็นคนจ่ายค่าอาหารเองทั้งที่แบบว่าทีมมีปาร์ตี้ไงทุกคนเข้าใจไหม นั่นแหละก็เลยย้อนคิดว่าสมัยเราแบบ เราได้ประสบการณ์มาอยู่แล้วแบบนี้มันไม่เลยไม่ใช่เรื่องแปลกเลยเล่าสู่กันฟังเลยจ้ะทุกคนเนาะ นะแมทเนาะ นั่นแหละ ดีนะเราชอบเราแบบควบคุมตัวเองได้ว่าเราจะกินอะไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นั่นแหละ บางทีเราไปบางทีถ้าเราไม่หิ้วอะไรไปเลยเราจะเกรงใจเขาเนาะ เราไปดื่มกับเขาอย่างเงี้ยเราไม่ได้ซื้ออะไรไปเลยเราก็เกรงใจเนาะ
อืม
นั่นแหละฝรั่งเขาก็จะประมาณนี้จ้ะทุกคน
ใช่
เหมือนแมทธิวไป ปาร์ตี้กับเพื่อนๆตอนอายุ18ใช่ไหม
อืม
เราก็ต้องแบบซื้อของเราไปกินด้วยเนาะลูกเนาะ
อืม
อร่อยอ่ะ อร่อยอ่ะทุกคน ตำป่น
อร่อยจริง
ไปเอาอีกไหม
ไม่ได้กินเยอะ ก็กินหมด
หืม
ก็จะกินหมด
อืม ป้าง เกือบกลืนละ
อืม
แค่ทุกคนเดี๋ยวข่อยสินั่งกิน ให้มันหมดนี่จ้ะ <laughs> เหลือเขานิดนึง
อืม
แมทธิวเขาไปเก็บถ้วยเก็บซ้ำให้แม่แล้วบางนึงแม่อะไรตะโมผู้เดียวไง
อืม
เออนั่นแหละเดี๋ยวฝากคลิปไว้ซ้ำนี้จ้าเดี๋ยวพอกันไหมเนาะจ้ะสบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ขอบคุณที่รับชม